คำบอกกล่าวที่ได้จากการทำสมาธิ คำบอกกล่าวแห่งครูบาอาจารย์ ที่ข้าพเจ้าได้จากการทำสมาธิ เมื่อถึงทางเดินก็ต้องเดิน อย่าฝืนทางเดินของตนเอง ถ้อยคำสั้นๆนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่หากพิจารณาให้ลึกลงไป จะพบว่านี่คือคำเตือนที่ทรงพลังที่บอกเราว่า ชีวิตของแต่ละคนมีเส้นทางของตัวเอง มีจังหวะของตัวเอง และมีความหมายเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร หลายครั้งในชีวิตเรามักอยากเดินไปบนเส้นทางที่ง่ายกว่า อยากเลือกเส้นทางที่ดูสวยงามกว่า หรืออยากเร่งเวลาให้เร็วขึ้น เพื่อให้ถึงจุดหมายที่ใจปรารถนา แต่ความจริงคือ เส้นทางนั้นมีเหตุปัจจัยกำหนดไว้แล้ว เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ทางเดินก็จะปรากฏขึ้นต่อหน้า และเมื่อมันปรากฏแล้ว เราก็ต้องเดินไปบนเส้นทางนั้นอย่างไม่หลีกหนี การเดินตามทางของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะพบแต่ความราบรื่นเสมอไป บางครั้งเส้นทางอาจเต็มไปด้วยขวากหนาม เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย หรือความท้าทาย แต่ในขณะเดียวกัน เส้นทางนั้นก็เป็นครู เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเติบโต เข้มแข็ง และเรียนรู้จักตัวเองมากขึ้น การฝืนทางเดินของตัวเอง คือการพยายามปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามปิดหูปิดตา ไม่ยอมรับความจริง เช่น อยากเป็นเหมือนคนอื่น อยากหลีกหนีความทุกข์ที่ตัวเองต้องเผชิญ หรืออยากเร่งผลลัพธ์ โดยไม่รอให้เหตุปัจจัยสุกงอม แต่ยิ่งฝืน ยิ่งต่อต้าน ใจก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งห่างไกลจากความสงบ ตรงกันข้ามเมื่อเรายอมรับทางเดินของตนเอง ก้าวไปทีละก้าวอย่างไม่เร่งร้อน ใจจะค่อยๆคลายความกังวล เห็นความงามของแต่ละช่วงเวลา แม้ในวันที่เหนื่อย เราก็ยังสามารถเรียนรู้ได้ว่าความเหนื่อยนั่นเองคือส่วนหนึ่งของชีวิต และความเหนื่อยนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย สิ่งสำคัญคือการเดินอย่างมีสติ รู้ว่าก้าวแรกอยู่ตรงไหน ก้าวต่อไปควรไปทิศทางใด ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะเส้นทางของเรานั้นไม่เหมือนกับใครเลย บางคนอาจไปได้เร็ว บางคนอาจไปได้ช้า แต่ความเร็วไม่ได้บอกคุณค่าของชีวิต สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราได้เดินไปบนเส้นทางที่แท้จริงของเราเองหรือไม่ เมื่อเรามีความกล้าที่จะเดินบนทางของตัวเอง ภายในใจก็จะสงบขึ้น เราจะเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในชีวิต ว่าไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราก็สามารถก้าวไปได้ทีละก้าว โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องหนี ไม่ต้องเร่งรัด แต่เดินไปด้วยความมั่นใจ ด้วยหัวใจที่สงบ และด้วยสติที่ตื่นรู้ ดังนั้นเมื่อถึงทางเดินก็จงเดินอย่างสงบ อย่าฝืน อย่าต้าน อย่าปฏิเสธ เพราะเส้นทางนั้นคือหนทางที่จักรวาลชีวิต หรือแม้แต่กรรมเก่า ได้เรียงร้อยมา เพื่อเราโดยเฉพาะ การเดินตามเส้นทางของตนเองอย่างแท้จริง คือการเดินเข้าสู่ความเข้าใจชีวิต และเข้าสู่ความเป็นอิสระภายในใจ